อ๋อลาบาโอ้อะไรกันเนี่ยวันนี้พี่ OHMAN โดนแต่ตบตบตบกระเด็นไปหมดเลยแล้วก็มีคุณยายแกนี่เข้ามาอยู่ใน map ของพี่ OHMAN ด้วยเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่ OHMAN จะผ่านจาก map มือตบแล้วเอาชนะคุณยายไปได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ห้า สี่ สาม สอง let's go กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F สิบสอง กันด้วยนะครับผมเออคิดถึงมากๆเลยแล้ววันนี้เบคอนก็ไม่มาแต่เดี๋ยวๆนะอันนี้ใครหัวขาวๆเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนรู้แล้วก็ช่วยบอกพี่ OHMAN หน่อยว่าคุณยายมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยากมาแล้วคุณยาย โอเควันนี้พี่ OHMAN อยู่ใน map เอามือตบหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละน้องๆแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้คุณยายจะพาพี่ OHMAN ไปไหนแล้วน้องๆเดี๋ยวเราดูคุณยายก่อนว่าเออไปไหนดีนะเอาเดี๋ยวคุณยายไปไหนเนี่ยโอ้โหแล้วเดี๋ยวนะใน map นี้มือเต็มไปหมดเลยคุณยายฮะอะไรนะคุณยายอยากเข้าประตูเดี๋ยวขอ OHMAN ดู game pass ก่อน <laughs> เข้ามาก็จะเติม Robux เลยไม่ใช่นะน้องๆนี่เลยเรามีทุกอย่างเลยเห็นไหมโอ้โหแต่เดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยเราจะเข้าประตูไหนดีอะคุณยายฮะคุณยายให้ OHMAN นำเหรอ อืม งั้นเข้าประตูแดงดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวเปิดมาก็มีมือตบเลยน้องโอ้โห นี่แน่คุณยายเปียเปียโอ้ย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเข้ามาก็เด้งเด้งดึงดึงเลยน้องๆโอ้โหเดี๋ยวคุณยายนี่แน่คุณยายแล้วต้องตบคุณยายให้ตกหน้าผาให้ได้เลยโอ้โหเดี๋ยวคุณยายแกนี่นี่เป็นผู้หญิงที่ถึงอ่ะเดี๋ยว คุณยายโดนคนอื่นตบตกหน้าผาไปแล้วน้องๆ <laughs> ว้า เออ ตดแตกเลย น่ะคุณยายอย่าพาผมไปไหนก็ไม่รู้อะไรไม่รับผิดชอบอย่างนั้นเหรอโอ้โหดูคุณยายมึนๆเห็นไหมหน้าคุณยายแกนนี่จากช่องพี่ต่อ Tortorpedo นั่นเองน้องๆอืม เดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้องอัปเกรดมือแล้วน้องๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีมืออะไรมั่งโอ้โหเดี๋ยวอืมทุกอันมันจะมีตัวเลขอยู่น้องๆเห็นไหมตอนนี้พี่ OHMAN ได้มาแล้วยี่สิบมือแต่ว่าตอนนี้พี่ OHMAN อยากได้มือที่สี่สิบห้าแต่ว่าเอามือคู่ไปก่อนแล้วกันนี่แน่โป๊ะโป๊ะเปียเปียมามีไหมมันเลือกตรงไหนเนี่ยโอ้เดี๋ยวเอากับมันมือสิบฉันก็เลือกไปแล้วนี่ไงอ่ะนี่ไงปิ๊งปิ๊งปองปองแปงแปงอ่ะดูคุณยาย <laughs> คุณยายแกนมี่นี่ทึมจริงๆเลยน้องๆโอเคไปเดี๋ยวเราไป test มือกันต่อดีกว่าคุณยาย OHMAN มือคู่มาแล้วจ้านี่เป็นไงเปียเปียโป๊ะโป๊ะแน่นอนน้องๆ <laughs> เอ้ยฉันจะเป็นราชามือคู่ให้ได้เลยเดี๋ยวนี่นะโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวอู้ตบแรงขึ้นน้องๆแต่ว่ามันไม่มี skill อะไรเลยเหรอน้องๆคนไหนเคยเล่น map นี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN ได้เลยนะว่ามันเล่นอะไรได้บ้างแต่ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้าตามพี่ OHMAN มาน้องๆก็กดเข้ามาเลยนี่แน่โหตีกระทะกระเด็นเลยคุณยายก็โดนเหมือนกันอู้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโดนกระทะดังป้องป้องเลยน้องอุ้ยโอ้นี่โอ้เดี๋ยวอ๋อกลายเป็นทองเออ มือคู่ผมว่าไม่ช่วยอะไรเลยคุณยาย เออคุณยายใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเข้าไปอืมมาดีรีวิวมือกันดีกว่านี่โอ้โหมือสี่สิบห้านี่เป็นมืออะไรน้องๆมันเป็นมือที่แบบว่ามีตะข่ายแต่ว่าลองเข้าไปตีกันดีกว่าเพราะว่าพี่ OHMAN อยากได้มือสี่สิบห้ามากเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บหมุนมาโอ้โหคุณยายเป็นมือคู่แล้วนี่แน่โอ้โหตบแบบโอ้โหสามตัวเรียงโอ้ยคุณยาย ยายแกนี่นี่นะนี่เนี่ยมีกระทะอ้าวกระทะหัวหลุดไปแล้วจึ๊บนี่แต่ตบเบคอนไปแต่ว่าเบคอนพี่ OHMAN ไม่มานะจึ๊บนี่แน่เฮ้ยเจ้าเออโอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านมากเลยน้องๆตอนนี้อืมไม่ได้การละตบคุณยายไปอีกหนึ่งจอบ คุณยายโอ้ยเออเดี๋ยวคุณยายจุกจุกคิงคิงจริงคุกคุกจริงๆเลยน้องๆจึ๊บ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 เอออ่าอ่าเดี๋ยว อ้าว What อ๋ออะไรอะน้องๆอ่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ Battle Royale เอาละเกมนี้โอ้มันจะต้องครองที่หนึ่งให้ได้ของโยกเลยบอกไว้ก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวมีอุกาบงอุกาบาตอะไรตกมาด้วยน้องๆน้องๆคนไหนคิดถึงเบคอนหรือว่าพี่ OHMAN ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะเพราะว่ากลับมาลงคลิปแล้วด้วยพี่ OHMAN รักเพื่อนๆทุกคนมากๆเลย very good เราจะต้องชนะให้ได้และสาเก้าเอาละน้องๆตอนนี้มาแล้วจุกอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแดงที่พื้นอุกาบาตโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหพี่ OHMAN ต้องชนะให้ได้ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วน้องๆเอาละจุ๊บโอ้โหมีเสียงตดเขาตดใส่พี่ OHMAN แต่พี่ OHMAN ไม่ยอมตดใส่ โอ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกอุ้ยเกือบตกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้จูคิงจูคิงจู เออ ปึ๊บปึ๊บน้องๆนี่ตอนนี้พี่ OHMAN มีได้มืออันใหม่มาแล้วนี่เดี๋ยวเราดูนะนี่กดไกลร่างเป็นหินนี่เป็นไงนี่เป็นไงผู้หลบหนีที่แบบว่า very good ไปเลยโอ้โหเปิดมาแล้วก็ตบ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 เปี้ยๆโอ้ยโอ้ยถุงมือหินถุงมือหินโอ้เดี๋ยวฉันแกแกงแกงเป็นหินเลยนะโอ้ ถุงมือหินช่วยอะไรไม่ได้เลยเออ เออ เดี๋ยว มันมี skill น้องๆถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้แล้วเรากดตัว E นะปึ๊บมันวิ่งไม่ได้กดวิ่งได้ไหมนี่ตบคุณยายเลยเปียเปียตบคู่เป็นไงล่ะโอ้โหพอเขาจะตบเราเราก็อย่างนี้ฮึบนี่เป็นไงนี่แกนี่ <laughs> คุณยายตบเราไม่ได้นะน้องยึบนี่นี่แหละโอ้ยคุณยายใจเย็นๆสิโอ้โหไม่ได้นี่แหละเปียเปียเลยเปียเปียคุณยายนี่มาเลยนี่เราต้องตบคุณยายแกนี่ออกไปนอกโลกให้ได้เลย เดี๋ยว น้องเออคุณยายคนนี้ใจเย็นใจเย็นคุณยายคุณยายโอ้ยเออ เดี๋ยวขอดูมืออันนี้ก่อนอันนี้คือมืออะไรมือนอนหลับเหรออ๋อเรายิงพลังอะไรได้มั่งอะพลังนอนหลับเออเอา เออ what เออพอแล้ว <laughs> ไม่นอน นี่แน่โอ้โหตบเบคอนกระเด็นเลยน้องๆนี่เป็นไงล่ะโอ้ยเดี๋ยวนะเขาทิ้งอะไรสีแดงๆอะตัวเนี้ยเออปึ๊บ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 เหยียบปึ๊บโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาทิ้งอีใส่เราน้องๆโอ้ยช่วยด้วยโอ้ทีวีแมนมาน้องๆโอ้โหโอ้โหทีวีแมนทีวีแมนทีวีแมนเปียเปียอย่าตีคุณยายนี่แน่ตีคุณยายของฉันเอาไปนี่แน่คุณยายโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ต้องใช้พลังถึงมือนอนหลับโอ้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้โหนี่อึ๊บนอนหลับแล้วขึ้นมาสู้ต่อแล้วน้องโอ้คุณยายแกนี่กระเด็นต่อหน้าต่อตานี่เข้ามาเหรอฮะเข้ามาเหรอนี่เราต้องตบเขาให้กระเด็นน้องๆคุณยายก็ไม่รอดโอ้โหพี่ OHMAN เมื่อกี้ตบกระเด็นไปเลยนะ เอ้า โอ้พลังไร้ประโยชน์มากเลยน้อง <laughs> มันคือพลังที่ไร้ประโยชน์นี่เอาเขาจะมาเอาคืนแล้วน้องอึ๊บไม่ได้การละอึ๊บเอาละน้องๆตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์เหมือนจะมีกับพี่ OHMAN กับคุณยายอ๋อแล้วมีอีกสองสามคนน้องๆเฮ้ยคุณยายเราต้องร่วมมือกันดิคุณยายโอเคป่ะฮะคุณยายคุณยายแกนี่โอเคไหม อ่ามาคุณยายเราร่วมมือตบผู้ชายกับชุดดำกันไปแล้วป้าคุณยายเอาละพี่ OHMAN ร่วมมือคุณยายนะน้องตอนนี้เราเดินไปเราจะแกล้งตบคุณยายจากข้างหลังนะคุณยายคุณยายเดินไปก่อนเลยคุณยายเดินช้าๆได้ดี เอ้ยคุณยายเขาวิ่งขาคุณยายแล้วเดี๋ยวผมช่วยคุณยายเองมา วิวิตบคุณยายเหรอตบคุณยายเหรอฮะโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้คุณยายเป็นสายแท้งพี่ OHMAN เป็นสาย support โอเคคุณยายดันไปแล้วน้องเขาน่าจะตกแล้วเอาละอึ๊บโอเคคุณยายดันมาอย่างนี้พี่ OHMAN ก็ชื่นใจชื่นชื่นใจโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสองลุมหนึ่งหนึ่งลุมสองหรือเปล่าเนี่ยคุณยายฮะวิเขาจะล่อไปหาระเบิดคุณยายระวังระเบิดโอ้โหคุณยายเกือบโดนระเบิดแล้วน้องฮึบเอาละเราต้องช่วยคุณยายแกนี่ให้ได้อ่ากระเด็นมาอย่างนี้ไม่รอดจ้านี่ตบ combo ไปเลยคุณยายอะไรโก combo ไปเลยคุณยายเอาละอืมคนนี้เขาเหมือนจะนี่ปราบเซียนโอ้โหนี่เอาละเอาเลยคุณยายดันเลยคุณยายดันเลยคุณยายดันอุ้ยอุ้ยคุณยายคุณยายอย่าตกคุณยายอย่าตกเฮ้ยจึ๊บนี่พี่ OHMAN ตกเขาตกหรือเปล่าผมไม่ตกน้องๆแต่คุณยายไปแล้วโอ้โหเอาละครับผมหนึ่งหนึ่งจังหวะนี้จังหวะนี้พี่ OHMAN ต้องได้ในการแข่งทัวร์นาเมนต์ปึ๊บโอเคมา double god double one คือพี่ OHMAN โอ้เดี๋ยว ยังไม่ชนะยังไม่ชนะอีกเหรอโอ้ยโอ้โห เอาละตกลงไปซะอึ๊บเอ้ยตกไหมเย้พี่ OHMAN ชนะเอ้ยได้รับรางวัลตบโอ้โห
Oh my god.
เดี๋ยวนะคุณยายชนะการตบทีพี่ OHMAN ได้ขึ้นมาสมมติสองร้อยสี่สิบเก้าตบ ปาดไปดูเลยน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ได้ถึงมือไหนแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าได้การการเป็นแชมป์นี่แบบว่ามัน very good มากๆเลยนะโอ้เดี๋ยวนะเอามือนี้ดีกว่านี่ นี่ อ่าสองร้อยสี่สิบเก้าอ้าวไม่พอเออคุณยายขอขอขอแบบว่าขอตบคุณยายได้ไหมแบบว่าผมจะเอาอีกหนึ่งแต้มโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายอย่าอย่าอย่าคุณยายโอ้ยโอ้ เออขอโทษครับคุณยาย โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN มาแล้วนี่เราจะซื้อถุงมือนี้นี่โอเคถุงมืออะไรไม่รู้แต่ว่าลายมันสวยนะเราจะเข้าไปดูคุณยายแกนี่โอ้เดี๋ยว <laughs> ทำไมเบคอนตัวนี้มันแต่งตัวแบบ ชุดเบคอนกางเกงขาเดฟนี่มันผ้าหนุ่มทรงเชงมาเต็งทรงซ้อนี่หนาน้องๆ <laughs> โอเคไปปึ๊บไหนเราลองดูพลังดิอุ้ยปึ๊บพลังพลังพลัง พลังพลังอ๋อเดี๋ยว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  no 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 นี่แน่บอกแล้วว่า no โอ้โห ตบเป็นประกายนี่ตบเป็นประกายปึ๊บพลังอะไรอ่ะคุณยายดิเฮ้ย <laughs> ตบคุณยายกระเด็นไปพี่ OHMAN ลองวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะพี่ OHMAN เหมือนเห็นเรือมันบินอยู่ตรงนั้นนะแต่ไม่รู้มันขึ้นได้หรือเปล่าน้องอ๋อนี่ไง มีตรงนี้มีตรงนี้นี่แกล้งจุกโอ๊ยตกคู่เลยเออเออ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นระบบผายลมอ่ะลองใช้มืออันแรกพี่ OHMAN ยังไม่ได้ดูอ่ะตอนแรกว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะลองกด R E ดูโอ้โหตดวิ่ง <laughs> เดี๋ยว อ๋อมือแรกเอาไว้ตดวิ่งเร็วฮึบตดเอาไว้จุกตบนี่โอ้โหเป็นไงใช้มืออันแรกก็ฮาเหมือนกันนี่ตดตดแล้วตบตดแล้วตบเท่านั้นบอกเลยว่าตดแล้วโอ๊ยตดแล้วตบนี่ตดโชว์ <laughs> ปึ๊บพลังน้ำแข็งนี่แน่ตบคุณยายเลยเปี้ยๆนี่แน่เฮ้ยนี่โหตบได้แล้วตบก๊อตได้แล้วน้องๆเอาละเราต้องฆ่าก๊อตก่อนไม่นั้นเขาเร็วเกินไปเขาเร็วเกินไปนี่นี่แน่ว้ายโดนก๊อตฆ่าอีกแล้ว เอาละน้องๆตอนนี้เราเข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์เพื่อเราจะมาอัพมือต่อนะถ้าเราชนะเราจะได้ทั้งหมดโอ้โหร้อยสี่สิบสองอันเลยนะมือตบข้างล่างขวามือเห็นไหม ปึ๊บถ้ามันได้เยอะนะถือว่าเราก็จะเก่งขึ้นไงล่ะน้องๆโอ้โหขอให้ก๊อตอย่าเข้ามาเลยเออนี่นี่นี่ตบโจ๊กกันเลยนี่อุ้ยตดแล้วจุกนี่กด E ตดแล้วจุกตดแล้วจุกตดแล้วจ้านี่โอ้โหเป็นไงพลังตดก็แบบว่าสุดยอดแบบ very good เหมือนกันนะอือนี่ไงมาเลยโหคุณยายแกนี่ไม่ได้เข้ามาตดแล้วจุกนี่ตบสองเลยเป็นไง อือพลังพลังตดแล้วจุกตดแล้วจุกตดแล้วจุกตบสองนี่แน่โอ้โห กระเด็นไปเลยนี่โจ๊กเกอร์ตกกระเด็นไปเลยอือหือไม่ได้การละเราต้องผลักพวกเขาให้ลงไปก่อนนะน้องๆเราจะต้องไม่ยืนอยู่มุมขอบสนามนี่ไงโอ้โหโอ้โหตดแตกเลยโดนตบที เอาละฮึบฮึบทัวร์นาเมนต์นี้ OHMAN ต้องเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นโอเคนี่แน่ตบสองโอ้โหเอาละฮึบยังไม่มีใครตกเลยในนี้ยังไม่มีใครตกเลยน้อง สี่คนนี้ใครจะเก่งที่สุดโอ้โหพี่ OHMAN จุกตดหนีไปโอ้ยโอ้ยตดจุกจุกจุกตดหนีจุกตดหนีจุกตดหนีนี่โอ้โหเอาละ ในทัวร์เมนต์มันเป็นมือตบแบบนี้นี่พี่ OHMAN กำจัดศัตรูไปได้อีกหนึ่งตัวตอนนี้เหลืออีกสองตัวเท่านั้นโอ้โหเดี๋ยวนะเขาจะตบกันตดเองอะเขาจะตดกันตบตบกันตดตดตดแล้วให้มันตกลงไปกันเองแล้วนี่โอ้โหเอาละอุ้ยระเบิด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 อุ้ยเอ้ยเอ้ยห้ามโดนระเบิดถ้าโดนระเบิดเราอาจจะตายได้นี่ไงตบก่อนอุ้ยอุ้ยไม่ได้การละถอยก่อนให้เขาไปตีกันเองตรงนั้นตรงนี้เราหนีมาตรงนี้ก่อนอุ้ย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 ไม่ชนะ เอาล่ะน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ก็ได้อ่ามือตบมาทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเอ็ดอันแล้วนี่กดไปเลยนี่มือสุดยอด teleport เราไปดูพลังกันดีกว่าว่ามันจะแจ๋วหรือว่ามันจะ god double one double two double very good ขนาดไหนนะฮึบ อุ้ย โอ้โหโอ้โหเคลื่อนย้ายในพริบตาเท่านั้นน้องๆฮึบจุ๊บฟูนี่เป็นไงโอ้โหอย่างเท่เลยอืมนี่แหละพลังจุกไปตบนี่ไงเออนี่โอ้โหบอกเลยพลังพลังโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเดี๋ยว warp ตกเลยเนาะอืม ไม่ยอม warp โชว์ไปนี่ ตามไม่โอ้โหดูโอ้โหพลังเขาตบแรงมากแล้วเขาก็ตามมาน้องๆจึ๊บพี่ OHMAN ไม่ยอมหรอกบอกไว้ก่อนเลยดึบวับนี่เป็นไงโอ้โหบอกเลยว่าแค่มองแค่มองโอ้ยแค่มองเอง อุ้ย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 มาทำไมมาทำไมมาทำไมไม่ให้ซื้อไข่ไก่หรอกก็เออบอกไว้ก่อนเลยโอ้เดี๋ยวคุณยายแกนี่ทำอะไรอะฮะฉันเห็นนะฉันเห็นนะว่าคุณยายอาบโอ้เดี๋ยว ภาพอุจจาตาแล้วคุณยายอาบน้ำอยู่ตรงนี้เออคุณยายมันอุจจาตาเด็กๆเขาเด้อโอ้ยเดี๋ยวล้อเล่นเนาะคุณยายโอ้ยเดี๋ยวคุณยายล้อเล่นคุณยายอาบน้ำแบบสวยมากเลยนี่วับไปหาคุณอ้าวเออ เอาละศึกชิงระหว่าง OHMAN กับคุณยายเราจะใช้มือตดแบบจุกอย่างนี้แล้วก็ อะไรมือไปไหนเราไม่ใช้หรอคุณยายอ่ามาเด้คุณยายโอ้โหคุณยายโอ้คุณยายตดจุกคุณยายตดจุกพี่ OHMAN ก็ตดจุกอ่าแพ้คุณยายเออกดไลค์กดแชร์กด subscribe